ก็สิเลือกเครื่องดอก ลงมาลง ลงมา มา
สวัสดีครับพบกับจ่าภูมิคุมเซิงนะครับ ในช่อง4หนุ่มคุมเซิง คนเก่าคนเดิมนะครับ ก็ห่างหายไปจักหน่อยช่วงนี้พี่น้องครับ สำหรับนี่นะครับคลิปนี้กับสิพา มาผสมเทียมคือเก่านะครับกับหมออันควายใหญ่คือเก่านั่นแหละครับ ครับ ก็ห่างหายไปนะครับวันนี้ก็สิเริ่ม ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีก ครับไปพี่น้องครับตามผมไปเบิ่งครับผม นี่ครับนี่ครับหมออันควายใหญ่ครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
ในกรณีผสมนะครับเขาจะตรวจท้องก่อนนะครับ ว่า เพิ่นมีท้องบ่ เพราะว่า บางที่นะครับ ในกรณีหลายหลายคนอาจจะเคยเจอ ไปผสมแล้วพอล่วงเข้าไปเจอมีท้องเดือน2 เดือนก็มีนะครับ ในกรณีบางคอกอาจจะมีบักรอยขางทรงหน้ามันรอยเสียบก็มี หาลังตัวในกรณีนั้นนะครับ แต่ว่า อย่างเคสนี้ เขาจะ ตรวจท้องก่อนเพื่อความชัดเจนนะครับ
อันตัวท้องนี่เขาตรวจไปได้ครับหมอมื้อนี่แบบอัลตราซาวด์หรือว่า ล้วง แบบล้วงเลยพี่น้องครับ การตรวจท้องก็มีหลายหลายอย่างนะครับ
ตัวนี้ผสมไปแล้วประมาณ3 เดือนเนาะ
ล้วงหรือจก
14 ธันวา
นี่ครับเจ้าของเพิ่นครับ
3 เดือนกว่า
3 เดือนกว่าเกือบ4 เดือนแล้วครับ
นี่ผสมไปแล้ว3 เดือนกว่ากับ4 เดือนนะพี่น้อง
ก็เลยสงสัย
ก็สงสัยหมออันก็เลยสิ มา ล้วงซะก่อนพี่น้อง นี่แหละครับคือ หมออันควายใหญ่นะครับ ครับบ่แม่นว่าผสมเลยนะครับ ต้องล้วงซะก่อน นะครับ เพื่อบ่ให้สูญเสีย ถ้ามันมีลูกแล้วเฮาผสมไปอาจจะให้เฮ็ดให้แท้งได้ครับ เกษตรกรมือใหม่นะครับ คนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ เบิ่งนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ หรือคนที่มีประสบการณ์แล้วก็ เบิ่งให้เพื่อ มีความรู้มากขึ้นนะครับ สงสัยเฮาก็ให้หมอล้วงซะก่อนนะครับเพราะเฮาผสมไปได้จะ4 เดือนแล้วพี่น้อง
แต่ท้องก็เป็นจังนึงเลยเนาะ
ครับ นี่พี่น้องครับ ช่อง4หนุ่มคุมเซิงกับห่างหายไปพอสมควรพี่น้องนะครับ เนื่องจากหนึ่งกับปัญหาโควิดเนี่ยสองกับปัญหา ที่ทำงานของจ่าภูมิเองนะครับ ในการ ต้องเฮ็ด งานหลายๆอย่างเกี่ยวกับเอกสารในการเลือกตั้ง นายกเทศมนตรีพี่น้องครับ ก็ทำให้การทำงานกับในการถ่ายคลิป มาให้พี่น้องก็อาจสิห่างหายแน่นะครับ FC หลายท่านก็จะเพิ่ง น้อยใจนะครับ หลังจากนี้ผมก็สิมีเวลาว่างก็สิ กับหมออันก็สิพาสิถ่ายคลิปให้พี่น้องนะครับให้เบิ้งนะครับสำหรับพี่น้องที่บ่มีเวลาในการ ไปเบิ้งควายนะครับ อาจจะติดโควิดเนี่ยอาจสิทำการทำงานนะครับ ก็เบิ้งคลิปผมได้นะครับก็สิถ่ายพี่น้องได้เบิ้ง สำหรับเกษตรกรนะครับมือใหม่ที่จะเลี้ยง
นี่ไหนตาว่าเขาจะ
ที่จะหัดเลี้ยงที่กำลังจะเลี้ยงหรือกำลังจะซื้อนะครับ ก็ เบิ้งนะครับติดตามไปเรื่อยๆพี่น้องครับ นี่นะครับ ครับหมออันเมื่อกี้นี่ล่วงแล้วเป็นยังไงครับ
ตาปู ตาปู
ไม่ท้องพี่น้องครับบ่ท้องนั่นเห็นบ่ครับ นะครับ
ปิดเทอมกี่วัน2 วัน
เฮาก็ได้ ผสมนะครับมื้อนี้ก็มาครับหลายๆท่านกับทีมงาน ซีนมคุมเซิงเนี่ยพี่น้องครับ นี่นะครับ
เจ็ดเดือนไหน
บันเทิงกินเที่ยว นี่นะครับ
เดือนไหน
ฟาร์มควายของเพิ่นนะครับ
เดือนพฤษภา
นี่นะควายงามเพิ่นมาเบิ่งควายงามพี่น้องครับ
เดือนไหนว่าเดือนพฤษภา
พ่อเพิ่นกับพวกนี้โอ้มันจะตัวใหญ่ๆครับ อันนี้ก็ลูก แก้วฟ้าบ่ฮะ
เออบอกคือลูกแก้วฟ้า
นี่ลูกแก้วฟ้าพี่น้องครับอันนี้ลูก
ลูกไปงานของปลัดโอเล่
พายงามพี่น้องบากใหญ่เลยนี่
ร้านเงินอุทัย
ดูนะร้านเงินไทยนี่เจ้าของเพิ่นครับนี่
มันคือย่านแต่เนอะ
มันแก่มันบ่เคยเห็นหน้า
พี่น้องครับ
มันจำตั้งแต่ผมว่าตั้งแต่ไรเตะก้นรถผม
จำบ่ได้
นะครับ ก็ขอบคุณทีมงานนะครับ FC หลายๆท่านนะครับที่ยังติดตามนะครับในบางดีครับ
เขาละลากขึ้นรถแล้ว
ช่อง มาตลอดพี่น้องก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆพี่น้องครับ ผมก็จะหาคลิปดีๆนะครับแบบ อาจจะมีสาระเนี่ย
โดนเห็นเทื่อนึงก็ตื่นธรรมดา
ครับอาจจะมีสาระเนี่ยบ่มีสาระเนี่ยพี่น้องก็ อย่าเพิ่ง <laughs> น้อยใจพี่น้องนะครับ เบิ่งพี่น้องครับควายตัวนี้ก็โอ้ใหญ่งามอีหลีพี่น้องครับควายเพิ่น ขายบ่นี่
ขายหมด
ขายเบิดพี่น้องเพิ่นว่านะครับ
ก็ได้ราคา
ในราคาเพิ่นขายเบิดจะดอกควายงามอีหลีควายเพิ่นครับ เพิ่นควายมี4ตัวพี่น้อง
คุณต่อกำแพงขึ้นเหมือน
เบิ่งพี่น้องครับ นี่ครับต่อไปก็สิหมออันสิผสมเทียมนะครับอาจสิผสมหยังก็ครับ
เริ่ม
รถพลัน
ผสมเบิ้มพันล้านนะครับ นี่เจ้าของเพิ่นนี่ครับ เจ้าของควายงามเพิ่น ว่าแม้แต่อาชีพใดพี่น้องครับเลี้ยงได้เบิดงัวควายครับ พอมีเวลานะครับมีใจรักในการเลี้ยงมีคนเลี้ยงแน่นะครับบ่มีคนเลี้ยงก็มีเงินก็ซื้อหัวหารเลี้ยงนะครับพี่น้องครับปล่อยใส่คอกไว้ นะครับแต่ว่า ต้องมีใจรักอีหลีนะครับเน้นย้ำต้องมีใจรักนะครับ เบิ่งพี่น้องครับเพราะว่ามันต้องใส่เวลานะครับเพื่อมันสิได้มีลูกมีเต้า นะครับ เบิ่งทีมงาน
บ้านบ่เห็นเนี่ยนะ
นี่แหละครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็ กำลังรอ ผสมกันนะครับ
รอผสม อยู่ในวัยที่กำลังพอดีเนาะ
ครับ
2 ปีเกือบ3 ปีแล้ว
นี่ครับเป็นว่าเกือบสีเข้า3 ปีแล้วพี่น้องครับควายครับกับบ่คืองัวครับงัวมันสิ2 ปีมันก็ผสมแล้วนะครับควายมัน
อีก2-3อีก3 เดือนก็ที่
นะครับควายนี่ต้อง3 ปีพี่น้องนะครับเพื่อให้มันใหญ่เต็มที่ซะก่อนนะครับถ้าเราผสมเร็วนะครับมันเอ็ดให้มันก็ทำให้การเจริญเติบโตของมันช้านะครับอาจจะหยุดชะงักนะครับ พอดี3 ปีพอดีเหมาะคนมาหมออันวะนะครับ
ขานี่เนาะย่างขาเลย
เบิ่งแข้งขา เบิ่งพี่น้องครับ สังเกตง่ายๆนะครับควายขึ้นพี่น้องบางตัวก็ขึ้นเงียบด้วยพี่น้องครับขึ้นเงียบถ้ามีตัวเทิกหน่อยก็ดีนะครับอยู่ในฟาร์มให้คือมันโค้มนะครับ บางตัวก็ห้องบางตัวก็ขึ้นเงียบนะครับบ่มีน้ำเมือกนะครับยกตัวอย่างไอ้ต้นนี้แหละครับนี่ ครับขึ้นเงียบตัวนี้ครับแต่มีนี่ลูกเพิ่นบักเทิกหน่อยเพิ่น นะครับขึ้นโค้มนะครับบ่ นี่แหละน้ำเมือกก็บ่มี นี่แหละมันสิเฮ็ดให้การจับสัตว์ ได้ยากนะพี่น้องครับถ้าบ่เฮาบ่สังเกตอีหลีนะครับยากนี่น้ำเมือกก็บ่มีนะครับนี่แต่วันนี้บักเทิกน้อยลูกเพิ่นนี่ครับนี่
เช็คหน่อยเช็คให้
บักเทิกน้อยเช็คให้พี่น้องครับ
ผมก็เห็นบอกเช็คหน่อยเช็คมันว่า
ดัง
สำหรับกับ
จักคือกัน
มือใหม่ถ้าอยากเลี้ยงควายนั่นนี่ครับนี่
เหิน
หมออัน มานะครับ
ดังเหินเติงเดิงขึ้น
นี่ครับนี่ สังเกตง่ายๆนะครับบ่คืองัวนะครับงัวอาจจะนะครับสังเกตง่ายก็ควายนะครับควายสังเกตยากพี่น้องครับ
ลูกกินคมเงี้ย เอาเปิดหางให้ลูกปุ้มี่
น นะครับมัน
เอาหางออกขัง
นี่ครับหมออันผสมเบิ้มพันล้านใส่อีกรอบเบิ้มครับรอบ2นะครับ นี่แหละครับ ปกติกับมันสีขึ้นมันขึ้นจะโดนแล้วพี่น้องมันอาจจะจับสัตว์บ่ได้นะครับ
ด้วยเพิ่นเลี้ยงอยู่นะล่ามไว้แล้วมาเฮ็ดเวียกในบ้านบ่ค่อยได้ซ้อมควายครับ
นั่นนะครับ
เขาเลี้ยง ล่ามไว้บ่ได้เบิ่งจักเที่ย
ครับ
ผมที่นิ่งอยู่
เดี๋ยวคือยันลงเนี่ย
เอออย่า
นะครับ
ตกดีๆยังมัน
ลูกก็เต้าตัว
ครับ
เอาลูกเขาสอนละ
กำลังสิผสมครับ
ผมมันยาก
เลิกงานพี่น้องครับวันนี้ก็เลิกงานบ่ได้มีซองมือหยังมานะครับเลิกงานพอดีนะครับก็เลยพากัน
คือเสร็จหมอมันมาหลายรอบนะอี
นะครับ หมออันก็เลยว่าโอ้มา ผสมควายเพิ่นวะนะครับ ผสมเบิ้มพันล้านนะครับ หมออันผสมเก่งนะพี่น้องครับสุดยอด ฝากไว้นะครับนี่แหละควายนะครับมันสี
ถ่ายลูกเพิ่นเบิ่งน้ำเนี่ยลูกมันน่ะ
นะครับ
ลูกตัวคลอดออกไปแล้ว
พี่น้องครับ
ลูกชายเพิ่นลูกแก้วฟ้า
นี่
มันเบ่งครับผมยกคอมาลูกมันขึ้น ช่องคลอด
ครับ ถ้าหลายอย่างนะพี่น้องเพื่อผสมติดเนี่ยมันก็หลายอย่างนะครับ บางตัวก็ผสมติดเร็วนะครับบางตัวก็ ต้องใส่เวลานะครับให้เหมาะสม ที่เหมาะสมมาถึงจะ ได้นะครับ บางตัวก็ติดยากพี่น้อง เรียบร้อยป่ะหมอ เรียบร้อยครับผสมเบิ้มพันล้านนะครับ นี่ครับพี่น้องก็ฝากติดตามนะครับ ช่อง4หนุ่มคุมเซิง บันเทิงกินเที่ยว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่ง คลิปหน้าสิพาไปใช้กะ ฝากติดตามพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ